เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
ถามจริงๆ เธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ วันไหนฉันสวยขึ้นมา
ได้ปะ
เฮ้ยมึงจำได้ป่าวะวันนั้นอ่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งขาวๆเดินมาที่นั่งเห็นด้วยกันสามคนอ่ะ
อ๋อจำได้ฮะ
เออ วันก่อนกูเจอไว้นั่งอยู่อ่ะ
เด็ดเลยเด็ดเลย
เออเป๋าตังค์ตกอยู่กับพื้นเดินมาหยิบเฉยเลย
เอ้า
เออมีแบงค์พันหยิบไปเลย
ไม่ใช่ของเขาอะนะ
เออกูก็นั่งดูอยู่เว้ยหยิบไปเฉยเลยอย่างงงอ่ะ
ไม่ไหวว่ะ
แล้วจำอีกคนได้ป่ะที่หน้าบ้านๆดำๆเดินมา
อ่ากูจำได้
เออคนนั้นเป๋าตังค์ตกอยู่เหมือนกัน
ที่กูทำตก
เออเอาของมึงเหรอเออเขาหยิบคืนใช่ป่ะ
วันนั้นหรือเปล่าวะ เออ ใช่ใช่ใช่โคตรนิสัยดีเลย
เออโหโคตรคนดีนะ
เออแม่ของลูกอ่ะ
เอาเลยเว้ยเออ
เออ
ทำดีก็ดูดีได้
ทำดีก็ดูดีได้
ทำดีก็ดูดีได้